สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง Saranromcoinchannel นะครับช่อง YouTube SaranromCoinChannel รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ID 09541244443 แล้วก็ อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับก็ติดต่อกันได้นะครับทั้ง2ไลน์นะครับขอแจ้งนิดนึงนะครับเวลาเพื่อนๆส่งรูปเหรียญมาแล้วนะครับผมจะทยอยตอบกลับช่วงดึกๆนะครับหรือช่วงเวลาว่างนะครับผม ไม่ได้ตอบกลับทันทีเลยนะครับที่เพื่อนๆส่งรูปมานะครับก็อยากให้รอนิดนึงนะครับว่าผมจะทยอยตอบกลับไปนะครับก็อาจจะช้าหน่อยแต่ก็คือจะทยอยตอบกลับอย่างแน่นอนนะครับก็คลิปนี้นะครับมารีบแกะรีบโอนกันเลยนะครับกับเหรียญ ส่งอะไรมาขายบ้างนะครับอันนี้ก็คือส่งมาจาก จังหวัด <coughs> สมุทรปราการนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับขอปิดชื่อไว้นะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยดีกว่านะครับว่าเหรียญอะไรนะครับที่พี่ท่านนี้ส่งมาขายนะครับขอเรียกว่าพี่แล้วกันนะครับ ก็ พี่ท่านนี้ก็ส่งไลน์มาหาผมนะครับแล้วก็ ส่งรูปเหรียญให้ผมดูนะครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่ตรงตามที่ผมรับซื้อนะครับก็ใส่ซองมาแบบนี้นะครับ ใส่ถุงแล้วก็เนี่ยครับแพ็คมา ตัดออกเลยนะครับ ก็ พี่เขาส่งรูปเหรียญให้ผมดูนะครับ แล้วก็ ดูเสร็จก็คุยตกลงราคากันนะครับแล้วก็หายกันไปพักหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะด้วยไม่มีเวลาว่างหรือว่ายังไงคือพี่ของพี่เขานะครับพี่เขาก็หายไปพักหนึ่งแล้วก็ทักมาอีกนะครับก็ มาคุยกันใหม่นะครับแล้วก็ มาคุยราคากันนะครับแล้ววันนี้นี่ครับพี่เขาก็ส่งมาขายแล้วนะครับ มีเลขที่บัญชีแล้วก็มีตัวนี้ด้วยเดี๋ยวผมขอแกะออกแล้วกันนะครับ นี่นะครับพี่เขาส่งอะไรมาบ้างนะครับมี10 บาทปี31กล่องสีเขียว5 บาทปี46 1 บาทช่อฟ้าสั้นปี29 10 บาท2สีหลังพญาครุฑ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก100 ปีโรงเรียนนายเรือนะครับแล้วก็นี่เป็นราคานี้ช่วยค่าส่ง50นะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันมาดูที่เหรียญกันดีกว่านะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็นี่นะครับ พี่เขาก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับมีธนบัตรอะไรด้วยนะครับแต่ว่า ด้วยตัวผมเองอ่ะผมจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องธนบัตรเท่าไหร่นะครับเรื่องลายเซ็นเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยไม่ได้รับซื้อนะครับผมจะเน้นรับซื้อ ตัวที่ผมพอที่จะไปขายได้นะครับผมซื้อมาขายนะครับก็ตัวไหนขายตัวไหนซื้อมาแล้วก็ขายได้ผมก็ซื้อตัวนั้นนะครับคือ รายการรับซื้ออาจจะไม่หลากหลายนะครับแต่ก็คือรับซื้อตามที่ผมทำคลิปรับซื้อนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ 1 บาทปี 29 นะครับ ชัดไหมครับ1 บาทปี 29 ช่อฟ้าสั้นนะครับ ตัวนี้ที่พี่เขาส่งมาขายนะครับ ก็มีหลายรายการนะครับ ผมว่าพี่เขาน่าจะเป็นนักสะสมแหละนะครับ แล้วก็แบ่งปันมาให้ผมนะครับ นี่นะครับ1 บาทปี 29 1 เหรียญ10 บาทครุฑนะครับ นี่นะครับใส่เมาส์มาเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็รับซื้ออยู่นะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้รับซื้อ แล้วก็เหรียญ 5 บาทปี 46 นะครับ บล็อกธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ ชนิดราคา 50 บาทนะครับ เป็นแพ็ค เนี่ยครับ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกครบ 100 ปีโรงเรียนนายเรือนะครับ ชนิดราคา 50 บาท นี่นะครับ รายละเอียดเนี่ยนี้สภาพ ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจมีอันนี้มาด้วยนะครับ อันนี้เป็นแพ็ค น่าจะเป็นแพ็คจากกรมธนารักษ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ 10 บาทปี 31 นะครับ ได้มาอีก 1 เหรียญนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีรายการประมาณนี้นะครับ แล้วก็สนใจอยากที่จะขายนะครับ ก็ลองส่งรูปมา ให้ผมดูได้นะครับ ทาง ไลน์ ID ที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็ ไลน์ 0954124443 แล้วก็ saranrom888 นะครับ อันนี้ก็พี่เขาก็แบ่งปันมาให้อีก1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ 10 บาท หมุนเวียนนะครับ แพ็คกรมธนารักษ์นะครับ ปี 2531 นะครับจำนวนการผลิต 60,200 เหรียญนะครับ อันนี้ก็มีรายละเอียด ของตัวแพ็คเขียวตัวนี้นะครับ ในกลุ่มเขาจะเรียกกันว่าแพ็คเขียวนะครับนี่นะครับ ก็สภาพสวยงามทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มี สีเขียวเนี่ยก็มีลูกค้ามี FC ทางช่อง YouTube เนี่ยครับที่ว่า ให้ผมหาให้อยู่ก็มียังขาดอยู่นะครับ ยังขาดอยู่อีกประมาณ 4-5 เหรียญนะครับ เป็นแพ็คเขียวนะครับที่แบบ สมาชิกที่รับชมทางช่อง YouTube ของผมต้องการแล้วก็ ทักไลน์มาบอกว่าให้ช่วยหาให้ช่วยหาให้นะครับก็ผมก็พยายามช่วยหาอยู่นะครับนี่นะครับ ก็ได้มา1อันนะครับ อันนี้1เหรียญ1 2 3นะครับ 4 5รายการนะครับเนี่ย5รายการ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ โอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับ ส่งเหรียญมาขายกับทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับ ก็ ถ้าเป็นรายการถ้าเพื่อนๆมีเหรียญที่ตรงตามรายการที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ก็คือผมก็รับซื้อนะครับ ก็รบกวนเช็ครายการรับซื้อนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ เพื่อนๆมีอะไรก็ส่งรูปมาให้ผมดูหมดเลยนะครับ ก็บางรายการผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมขอเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม เป็นช่อง สไตล์พ่อค้านะครับผมซื้อมาขายนะครับตัวไหนซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อทุกเหรียญที่เพื่อนๆมีนะครับเพื่อนๆต้องดูว่าผมรับซื้ออะไรนะครับ ถ้าผมรับซื้ออะไรแล้วเพื่อนๆมีอ่ะตรงอันนั้นคือรับซื้อหมดนะครับราคามาคุยกันนะครับ ราคามาคุยกันว่า พอจะแบ่งปันได้ไหมขายได้ไหมหรือว่าถ้าราคาถูกเกินไปก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องขายคือเน้นมาคุยกันมากกว่านะครับถ้าแบ่งปันได้ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับเหมือนคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ ส่งมาขายนะครับส่งมา ขอเรียกว่าแบ่งปันมาให้ดีกว่านะครับเพราะว่า พี่เขาก็มีเป็นนักสะสมแหละผมว่านะครับก็แบ่งปันมาให้นะครับนี่นะครับ ก็ได้มาทำคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยแล้วก็ ยืนยันนะครับว่ารับซื้อจริงแน่นอนนะครับนี่นะครับ ถ้า มีเหรียญที่ตรงตามรายการที่ผมรับซื้อนะครับเนี่ยแค่นี้ก็ขายได้นะครับตัวนี้ก็ หลักพันนะครับที่ซื้อมานะครับเฉพาะตัวนี้ก็ 1,300 แล้วนะครับ เฉพาะเหรียญนี้ก็ 1,300 แล้วนะครับที่ซื้อมานะครับ ถ้าใครมีเยอะๆก็ อยากจะแบ่งปันนะครับอยากจะแบ่งปันหมายถึงส่งมาขายผมก็เอาไปแบ่งปันให้กับ FC ท่านอื่นๆนะครับก็เป็นการกระจายแบ่งกันสะสมไปนะครับก็ค่าจัดหามันก็ปกติอยู่แล้วครับก็ต้องมีบวกผลกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ หลักการง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับซื้อ มาขายก็ต้องมีกำไรนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่ได้พูดเรื่องราคาเลยนะครับตัวนี้5 บาทปี46ซื้อเหรียญละ400นะครับแล้วก็ตัวนี้ ซื้อมาเหรียญละ100นะครับ ตามสภาพนะครับถ้าผ่านการใช้งานก็ซื้อเหรียญละ100นะครับ นี่นะครับไม่ผ่านการใช้งานก็120 103 104นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพนะครับตัวนี้ช่อฟ้าสั้นนะครับเหรียญ1 บาทช่อฟ้าสั้นนะครับซื้อเหรียญละ200นะครับถ้าเป็นช่อฟ้ายาวนะครับ500 600นะครับ ตัวนี้เป็นนิกเกิลนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าซื้อเท่าไหร่นะครับน่าจะ100 กว่าบาทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้แพงสุดนะครับตัวนี้แพ็คเขียวซื้อมา 1,300 นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่ที่แบ่งปันมาให้นะครับผมก็เอาไปแบ่งปันให้กับ FC ท่านอื่นๆต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ไม่ยาวมากสั้นๆนะครับมารีบแกะเช็คของแล้วก็เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขายกับทางช่องนะครับก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่มาติดตามใหม่ๆนะครับเผื่อผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับก็หวังว่าคลิปของผมก็น่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ นำไปค้นหากันนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้นะครับนี่นะครับซื้อขายได้จริงนะครับ ถ้าตรงตามที่ผมรับซื้อนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยววันนี้มีแกะหลายกล่องเลยนะครับวันนี้ตรงกับวันที่13นะครับ 13 มิถุนายนนะครับก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวไม่เกินบ่ายโมงเนี่ยไม่เกิน20 นาทีเดี๋ยวผมโอนเงินให้พี่ท่านนี้นะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะมาทำคลิปยาวๆเลยนะครับแล้วก็ <coughs> จะทยอย แกะกล่องเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีเหรียญเข้ามาหลายกล่องนะครับ 7-8 กล่องนะครับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมีรายการใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับเพื่อนๆก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ